ผู้นำรัสเซียเนี่ยสุดท้ายจะ เอาด้วยไหมนะคะกับการหาทางที่จะหยุดยิงจะยอมรับในเงื่อนไขนะคะที่ฝ่ายของยูเครนฝั่งของสหรัฐแล้วก็ผู้นำยุโรปหลายประเทศเนี่ยเรียกร้องหรือไม่เพื่อที่จะนำไปสู่การจบสงครามนี้ที่มันก็ยืดเยื้อมายาวนานนะคะสามปีแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆทั้งยูเครนแล้วก็บรรดาประเทศสมาชิกในยุโรปหลายประเทศนะคะเขาก็มีความกังวลต่อการประชุมในวันพรุ่งนี้อยู่พอสมควรเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นการคุยกันระหว่างทรัมป์กับปูตินนะไม่ได้มี ผู้นำยูเครนอย่างเซเลนสกี้เนี่ยเข้าร่วมด้วยในการประชุมในวันพรุ่งนี้นะคะรวมถึงมันมีเรื่องที่ทรัมป์เนี่ยออกมาส่งสัญญาณก่อนหน้านี้ว่า มันจะต้องมีการเสียดินแดนของยูเครนบางส่วนและเพื่อที่จะนำไปสู่การที่รัสเซียยอมจบสงครามนะคะเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สร้างความกังวลให้กับทั้งยูเครนแล้วก็หลายประเทศในยุโรปนะคะทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ผู้นำยูเครนแล้วก็หลายประเทศในยุโรปเขาก็พยายามที่จะออกมาเบรกทรัมป์นะคะเรื่องไอเดียนี้เมื่อคืนเนี่ยเซเลนสกี้ก็เดินทางไปเยอรมนีนะคะไปพบกับนายกเยอรมนีแล้วก็จากนั้นก็มีการประชุมกับผู้นำคนอื่นๆในยุโรปทรัมป์เนี่ยก็เข้าร่วมด้วยนะคะเป็นการประชุมทางออนไลน์ ซึ่งพอหลังประชุมเสร็จเนี่ยทรัมป์ก็ออกมาแถลงข่าวนะคะตอบคำถามนักข่าวหลากหลายอย่างนะคะ มีทั้งคนที่เขาถามว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะคะที่ทรัมป์เนี่ยจะบีบให้ยูเครนต้องยอมรับเงื่อนไขในการที่จะยอมยกดินแดนของตัวเองเนี่ยให้กับรัสเซียดินแดนบางส่วนนะคะแล้วก็รวมไปถึงการที่มีนักข่าวถามทรัมป์นะบอกว่าแล้วถ้ายื่นเงื่อนไขไปเนี่ย แล้วปูตินไม่เอานะไม่ยอมหยุดยิงไม่ยอมบรรลุข้อตกลงใดๆเนี่ยแล้วทรัมป์จะทำอย่างไรต่อนะคะจะมีมาตรการลงโทษหรือไม่ซึ่งผู้นำสหรัฐเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าถ้าปูตินไม่ยอมเนี่ยนะคะอาจจะมีการเจอเจอกับผลลัพธ์ที่มันรุนแรงแต่ทีนี้ก็ยังไม่ได้มีการบอกนะคะว่าไอ้ผลลัพธ์ที่รุนแรงที่จะตามมาหากว่าปูตินไม่ยอมรับเงื่อนไขเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะคะแล้วก็ยังบอกด้วยว่า ถ้าการประชุมในวันพรุ่งนี้ออกมาโอเคนะคะราบรื่นเป็นไปด้วยดีเขาก็หวังนะคะว่ามันจะมีการหารือสามฝ่ายนะคะระหว่างตัวเองปูตินแล้วก็ผู้นำยูเครนในเร็วๆนี้ค่ะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะทรัมป์ได้เปิดแถลงข่าวหลังจากประชุมกับผู้นำยุโรปเสร็จก็บอกว่าการประชุมเนี่ยเป็นไปด้วยดีทรัมป์เนี่ยบอกว่าถ้ามีสิบคะแนนเนี่ยถ้าให้คะแนนการประชุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเขาก็ให้สิบเต็มสิบเลยเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับชาติยุโรปนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็คือเกือบทั้งหมดเป็นสมาชิกนาโต้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับประเทศเหล่านี้เนี่ยดีมากหลังจากที่บรรดาประเทศในยุโรปเนี่ย ตั้งเป้าหมายที่จะขึ้นงบกลาโหมเป็นร้อยละห้าของ จี ดี พี ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยพยายามที่จะกดดันนะเรียกร้องมาเนิ่นนานเพื่อที่จะต้องการให้ประเทศสมาชิกนาโต้ในยุโรปเนี่ยเหมือนมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบเรื่องของความมั่นคงการปกป้องตนเองมากขึ้นซึ่งทรัมป์ก็บอกว่า การเจอกับปูตินในวันพรุ่งนี้นั่นนะคะเขาเผยว่าจะยังไม่มีเรื่องของการยกดินแดน พรุ่งนี้เนี่ยที่จะคุยกันก็คือจะไปฟังว่าปูตินจะเอาอย่างไรถ้าต้องหยุดยิง แล้วก็พอฟังปูตินแล้วเนี่ย หลังจากนั้นการประชุมรอบที่สองเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นโดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมาขึ้นโต๊ะเจรจากับปูตินเราทรัมป์ก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ขัดข้องถ้าหากว่าปูตินแล้วก็เซเลนสกี้เนี่ยต้องการให้เขานะคะเข้าไปร่วมวงในการพูดคุยด้วยเป็นการประชุมสามฝ่ายเราลองไปฟังเสียงทรัมป์กันค่ะ
We're gonna meet with, uh, I would say the second meeting. If the first one goes okay, we'll have a quick second one. I would like to do it almost immediately. And we'll have a s- quick second meeting between President Putin and President Zelensky and myself, if they'd like to have me there. And that would be a meeting where maybe it could be absolutely worked. But the first meeting will not work that out. Certain great things can be gained in the first. It's gonna be a very important meeting, but it's setting the table for the second meeting. I think the second meeting, if the second meeting takes place, now there may be no second meeting, because if I feel that, uh, it's not appropriate to have it because I didn't get the answers that we have to have, then we're not gonna have a second meeting.
ซึ่งถ้าเราฟังจากเสียงของทรัมป์นะคะก็มีการพูดวนไปวนมาหลายรอบเนี่ยนะคะแต่อย่างไรก็ดีในบางช่วงบางตอนเนี่ยมันก็เหมือนมีการแสดงความไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะผู้นำสหรัฐก็ดูจะไม่ได้มั่นใจเต็มร้อยว่าการประชุมกับปูตินพรุ่งนี้เนี่ยมันจะนำมาซึ่งความสำเร็จที่จับต้องได้ออกมาหรือไม่นะคะเขาก็มองว่า ยังช่างอยู่ระหว่างก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคะว่าถ้าพรุ่งนี้โอเคเนี่ยเดี๋ยวมีการประชุมรอบสองนะคะแต่ก็ยังไม่ได้มั่นใจเต็มร้อยว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีผลสำเร็จอะไรขึ้นมาเหมือนเป็นการเตรียมการเพื่อที่จะให้มีการประชุมรอบสองมากกว่า ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพอพูดคุยพรุ่งนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่มีอะไรออกมานะคะเรื่องของผลเป็นรูปธรรมจับต้องได้หลังจากที่คุยกับปูตินเสร็จนะคะเอาแล้วถ้าปูตินไม่ยอมหยุดยิงนะคะไม่ยอมรับเงื่อนไขในการที่จะไปสู่การจบสงครามเนี่ยทรัมป์จะทำอย่างไรนะคะทรัมป์ก็บอกว่าก็แน่นอนมันจะมีผลร้ายแรงตามมาหากว่าปูตินเนี่ยไม่ยอมหยุดยิงนะคะแต่ทีนี้เขาก็ไม่ได้บอกนะคะว่า ผลร้ายแรงตามมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะคะทรัมป์จะดำเนินการอย่างไรจะคว่ำบาตรรัสเซียอย่างไรหรือไม่นะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ย เรื่องคว่ำบาตรเนี่ยจริงๆมันก็เป็น คำขู่นะคะที่เราได้ยินกันอยู่ บ่อยๆนะคะจากทรัมป์ ถ้าจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อ สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือผู้นำสหรัฐมีการขีดเส้นตายนะคะบอกว่า ถ้าปูตินไม่หยุดยิงเนี่ยสหรัฐจะดำเนินการนะคะตอนแรกเนี่ยกำหนดเส้นตายห้าสิบวันแล้วก็หลังจากนั้นก็ลดเส้นตายลงมานะคะเป็นสิบวันสิบสองวันนะคะรวมถึงมีการใช้เรื่องของมาตรการนะคะอัตราภาษีศุลกากรกับประเทศที่เป็นคู่ค้าของรัสเซียด้วยนะคะนั่นก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นความเคลื่อนไหวกันมาต่อเนื่องแต่ทีนี้เนี่ยคำถามใหญ่มันก็ อาจจะมีเช่นกันว่าแล้วการขู่คว่ำบาตรที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันมีผลมากน้อยแค่ไหนนะคะกับการตัดสินใจของผู้นำรัสเซีย เราย้อนไปดูนิดนึงนะคะว่ามาตรการคว่ำบาตรที่ทรัมป์เอามาขู่เนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะคะทรัมป์เนี่ยเอามาขู่ในเรื่องของร่างกฎหมายที่ตอนนี้เนี่ยอยู่ในการพิจารณาของสภาคองเกรสนะคะที่บัญญัติให้มีการจัดเก็บภาษีนำเข้าอย่างน้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสินค้าที่ขายจัดหาโอนหรือซื้อน้ำมันยูเรเนียมก๊าซธรรมชาติผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมหรือผลิตภัณฑ์น้ำมันเบนซินที่มาจากรัสเซียโดยเจตนา ยกตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่นหากว่าอินเดียเนี่ยยังเดินหน้าซื้อน้ำมันจากรัสเซียบริษัทของอินเดียที่ส่งสินค้านะคะเข้าไปขายในสหรัฐเนี่ยก็จะเจอภาษีเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นมาตรการนะคะที่เขามุ่งเป้าที่จะลงโทษประเทศที่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียโดยตรง ทีนี้อย่างที่บอกนะคะเส้นตายก่อนหน้านี้เนี่ยที่ขีดไว้ก็คือวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่า สุดท้ายเนี่ยพอถึงเส้นตายนะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยแทนที่ทรัมป์จะใช้มาตรการคว่ำบาตรที่ประกาศนะคะก็ปรากฏว่า กลายเป็นอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะความเคลื่อนไหวอีกด้านก็คือทรัมป์เนี่ยรับนัดปูตินนะคะที่ต้องการจะเจอกันเพื่อพูดคุยกันโดยตรงแล้วการพูดคุยมันก็จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะแน่นอนนะคะความเคลื่อนไหวลักษณะนี้มันทำให้มีความเห็นนะคะจากผู้นำยูเครนด้วยเช่นกันนะคะเมื่อคืนเนี่ยเซเลนสกี้บอกว่าปูตินเนี่ยกำลังเล่นเกมและถ้าปูตินไม่ยอมทำตามเงื่อนไขที่นำไปสู่การหยุดยิงเขาได้บอกกับทรัมป์ไปนะคะบอกว่ามาตรการคว่ำบาตรเนี่ยจะต้องถูกนำมาใช้กับรัสเซียเพื่อบีบให้ปูตินยุติสงครามไปฟังเสียงผู้นำยูเครนกันค่ะ
Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам, Путін блефує. Він старається натиснути перед зустріччю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Також Путін блефує, начебто санкції для нього не важливі і що вони не працюють. Насправді санкції дуже допомагають і б'ють по російській воєнній економіці.
ส่วนในเรื่องสถานที่จัดประชุมที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะมันก็มีรายงานออกมานะคะจากหนังสือพิมพ์ The New York Times มีการรายงานโดยอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวนะคะบอกว่าปูตินกับทรัมป์เนี่ยจะไปพบกันนะคะที่ฐานทัพร่วมเอลเมนดอฟริชาร์ดสันในเมืองแองเคอเรจของรัฐ阿拉สกานะคะแต่อย่างที่บอกการเจอกันครั้งนี้มันจะไม่มีผู้นำยูเครนนะคะไม่มีประธานาธิบดีเซเลนสกี้รวมอยู่ด้วยแล้วก็เลยเป็นเหตุผลนะว่าที่ทำไมเมื่อวานนะคะเซเลนสกี้เนี่ยต้องไปที่เยอรมนีนะคะไปคุยกับบรรดาผู้นำนะคะจากยุโรปซึ่งเป็นพันธมิตรแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็มีการต่อสายคุยกับทรัมป์นะคะเพื่อที่จะสกัดไอเดียของทรัมป์ที่ต้องการบีบให้ยูเครนเนี่ยยกดินแดนให้กับรัสเซียค่ะ โดยไปดูกันก่อนนะคะว่าดินแดนที่ปูตินอยากได้มากที่สุดเนี่ยคืออะไร ดินแดนนั้นเนี่ยก็คือภูมิภาคดอนบาส นี่เป็นชื่อเรียกพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครนค่ะ ประกอบไปด้วยแคว้นโดเนส แล้วก็แคว้นลูฮันส์ พื้นที่นี้เนี่ยมีความขัดแย้งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้วนะคะ เนื่องจากว่ามีกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่รัสเซียหนุนหลังเข้าไปยึดพื้นที่ เราก็ต้องการที่จะตั้งสาธารณรัฐประชาชนโดเนส แล้วก็สาธารณรัฐประชาชนลูฮันส์ เพื่อเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย